วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอจำนวนประชากรในอำเภอป่าแดดมีทั้งหมดกี่คน มีหญิงกี่คน และมีชายกี่คนค่ะคำถามที่พวกเราตั้งประเด็นนะคะ คือ ประชากรในอำเภอป่าแดดมีทั้งหมดกี่คน และมีชายกี่คน และมีหญิงกี่คนค่ะ
อำเภอป่าแดดนะครับ มีจำนวน 6,486 คน ชายจำนวน 3,214 คน และหญิงจำนวน 3,272 คนนะครับ อำเภอปะแงะ รวมทั้งหมด 7,927 คนนะครับจำนวนชายทั้งหมด 3,954 คน และจำนวนหญิง 3,973 คน ตำบลสามะค่า ประชากรรวมทั้งหมด 5,114 คน ชายทั้งหมด 2,596 คนนะครับ และหญิง 2,548 คน ตำบลลงช้าง มีประชากรรวมทั้งหมด 4,798 คน ชายทั้งหมด 2,396 คน และหญิง 2,393 คนครับ ตำบลสีโพเงิน รวมทั้งหมด 2,016 คนนะครับ ประชากรชายทั้งหมด 1,005 คน และจำนวนประชากรหญิง 1,011 คนครับ
ขั้นตอนที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล จากการวิเคราะห์ข้อมูลประชากรทั้งหมดที่มีอยู่รวมทั้งหมด 26,362 คน ประชากรชาย 13,165 คน ประชากรหญิง 13,197 คนค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ